เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่กันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยนะครับ นี่ หุ่นยนต์กันดั้มนะครับผมนะ หรือเลโก้กันดั้มนั่นเอง นี่เลโก้กันดั้มนะนี่แบบนี้เลย เหมือนกันแค่ผมไม่ได้ติดสติกเกอร์เฉยๆนะฮะเป็นอย่างนี้เพราะผมไม่ได้ติดสติกเกอร์นะครับแต่ว่าผมติดสีทองเครื่องไปแทนนี่เห็นไหม ทำไมสีมันต่างกันเพราะผมติดสีทองเพิ่มเข้าไปนั่นเองอ่ะ อ่า นี่เลโก้กันดั้มนะครับดู นี่แหละเลโก้กันดั้ม นะฮะ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยนี่ข้างหลัง ข้างหลังเป็นอย่างเงี้ยนี่ผมติดตัวต่อตัวต่อสีทองเพิ่มเข้าไปนะฮะนี่ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูไม่เล่นยังไงบ้างดู นี่นี่ สามารถขยับได้ นี่ขยับได้ฟึบ ขึ้นลงได้นะฮะนี่ดูข้างหน้าดูข้างหน้านี่นี่นะขึ้นลงได้ฟึบนี่ ดู ไม่รู้ว่าเห็นไหมกับมือนี้นี่ ขึ้นลงได้นะขยับแขนขาได้ ขาตัวไหนได้อีกอ่าขาตัวไหนได้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้ก็ขยับได้นะครับนี่ ขยับได้ขยับข้อได้ด้วยนี่ขยับข้อได้ขยับแขนขาได้นี่ขยับข้อได้นะฮะขยับได้ ขยับได้อีกขยับได้เยอะเลย กล้องสั่นหน่อยต้องขออภัยนะมา ตัวนี้ขยับได้ไหม นี่ขยับมา นี่ เห็นไหม เห็นไหมขยับได้หมด นี่ นี่ นี่ดู เป็นไง ยืนนี้ก็เท่นะนี่ เท่ไปอีกแบบนะครับนี่มันถือปืนด้วยนี่เห็นไหม แบบนี้ก็เท่ไปอีกแบบนะครับนี่ แต่งแบบนี้ไปนะฮะนี่แบบนี้ แล้วก็สามารถขยับตัวไหนได้อีกเดี๋ยวให้ดูนะนี่ หัวขยับได้นี่ หัวขยับได้นะนี่ขยับหัวได้นี่ สามร้อยหกสิบองศาแล้วขยับได้หมดเลย นะฮะ มีเขามีอะไรด้วย แต่ไม่มีโล่นะตัวนี้ไม่มีโล่มาให้นะฮะ นี่ จุดขยับไปตัวไหนอีกขยับตัวนี้อีกนี่ขยับตัวนี้ได้ตัวนี้ขยับได้นี่หมุนได้ไหม หมุนขยับได้นะนี่ขยับได้ ข้างนี้ก็ขยับได้นี่ เห็นไหม มันเป็นเลโก้ไงก็ขยับได้นะฮะ สนุกดี ขยับได้ตั้งหลายจุดเดี๋ยวดูนี่ ขยับได้ เหมือนกัน นี่แล้วผมติดอาวุธให้มันด้วยนี่ อันนี้เป็นปืนนะไม่ได้ดาบนี่ไงปืนนี่อันนี้เป็นปืนนะไม่ใช่ดาบนะอันนี้ปืนยาว อันนี้เคียวอันนี้เป็นเคียวอ่า ขยับขาได้ขยับเท้าได้ดู ขาขยับได้เท้าขยับได้ดูนะนี่เห็นไหม เว้ยเท้าขยับได้เดี๋ยว หลุด นี่ นี่ดูนะนี่เห็นไหม ขยับได้นะนี่ขยับได้ อันนี้ขยับได้ดู ปึ๊บนี่ขยับได้ใช่ไหม ขยับได้เหมือนกันนะขยับได้หมดเลย ขาก็ขยับได้ดู จุดขยับไปนี่นี่เห็นไหม หลุดง่ายหน่อยแต่ขยับได้นะครับขาขยับได้ นี่ นี่เห็นไหม มีจุดมันมีจุดตรงนี้มันติดตรงนี้ นี่ขยับได้นะขยับได้ นิดหน่อยแต่มันจะติดตรงนี้นิดนึงนี่อย่างนี้ แต่มันจะติดตรงนี้นิดนึงแต่ขยับได้นะครับ สามารถขยับได้หมดเลยนะฮะทั้งสองข้างขยับได้เหมือนกันหมด ตรงไหนได้อีกตรงไหนได้อีกอ่ะตรงนี้ขยับได้อีกตรงนี้ก็หมุนได้หมุนได้ หมุนได้ไหม หมุนได้นะครับหมุนได้ขยับได้หมดเลย ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ หลังแบบนี้นี่ อันนี้เหมือนเป็นเจ็ตมันเห็นไหมเหมือนกับว่ามันเหมือนกับมีเจ็ตออกมาตรงนี้นะฮะเนี่ย มีไฟเจ็ตออกมาตรงนี้นะฮะนี่ข้างหลังเป็นแบบนี้สีทองก็มีนี่ จะมีข้างหลังแบบนี้นะฮะนี่จะเป็นแบบนี้นะข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะอ่า นี่นะฮะเลโก้กันดั้มนะครับ ผมแค่ไม่ได้ติดสติกเกอร์เฉยๆ นะฮะแต่ว่าติดสีทองเพิ่มเข้าไปแล้ว ก็ก็จะเล่นได้ประมาณนี้แต่มันจะหลุดง่ายนิดนึง ตั้งยากเลยเว้ย ไม่ใช่ตั้งได้เลย ต้องจัดค่าใหม่นะจัดค่าใหม่นิดนึง ตั้งยากเลยเออได้ละ อ่าตั้งได้ละตั้งอยู่ประมาณนี้แหละ แขนเราก็จะประมาณนี้นะฮะ ผมว่าประมาณตั้งแบบนี้มันดูเท่เลยนะ โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้ ความจริงมันจะมีอีกประมาณสองกล่องเลยเดี๋ยวผมต่อเสร็จเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับ ผมว่าจะเติมอะไรเข้าไปด้วย นี่แหละผมว่าดูเท่เลยนี่ ดูดู เท่ไหมผมว่าเท่นะครับ ใช้ได้เลยอ่ะโอ้ จุดขยับเยอะอยู่นะมันเป็นเลโก้ไงขยับได้หลายจุดแล้วแต่เราจะต่อว่ามันจะให้มันขยับตรงไหนเออ ใช่ มันแล้วแต่เราต่อเลยขยับได้หลายส่วนเลย อาวุธก็ขยับได้แล้วก็ขยับได้นะครับ สนุกแม้กระทั่งอาวุธก็ขยับได้นะครับ อ่ะดูขยับยังไงดูนะ จะให้ดู นี่ อันนี้เป็นปืนใช่ปะดู ยกขึ้นได้เอ๊ยกขึ้นได้ครับนี่ยกขึ้นได้นะครับนี่ นี่หรือแม้กระทั่งเคียวมันก็ขยับได้เหมือนกันไหว หลุดด้วยขยับได้ด้วยนะครับ นี่แบบนี้ใช่ไหมเคียวมันดูนะขยับได้นี่หมุนได้ครับหมุนได้ แต่มันจะหลวมหน่อยถ้าหมุนนะฮะ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะหมุนเท่าไหร่แต่มันขยับได้นะ ขยับได้ครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยเดี๋ยว แป๊บนึงเราขอต่อกัน นี่ ต่อง่ายครับถึงจะหลุดไปก็ต่อได้มันสบาย เรียบร้อยนะฮะของดีอยู่ ถือว่าใช้ได้อยู่มันทนทานอยู่ หลุดง่ายแต่ว่ามันมันแตกยากเออมันแตกยากอยู่ โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะรีวิวอยู่ประมาณนี้แหละนะครับจุดขยับมีตรงไหนบ้างขยับตรงไหนได้บ้างเออ ก็เท่าที่ผมเห็นเท่าที่ผมไม่เห็นนั่นแหละครับ เอวก็ขยับได้นะดูนี่ เอวขยับได้ไหมขยับได้หัวขยับได้เอวขยับได้ นะฮะ สามารถจัดท่ามันได้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวหันหน้ามาหน่อย ให้มันหันหน้ามาหากล้องหน่อย เออนี่แหละ เออนี่แหละ โอเคเลยครับถือว่าใช้ได้เลย ก็คลิปนี้ก็จะรีวิวอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อไปแล้วด้วยแล้วก็สนุกดีนะผมว่า โอเคนะครับก็ งั้นคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับชอบคลิปนี้ก็ลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ข้างล่างเลยนะครับ และอยากให้มีคลิปละเอียดอยากให้รีวิวละเอียดเล่นเกมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะด้านล่างคลิปนี้เลยคลิปล่าสุดนี้เลยนะครับ และถ้าคลิปขาชอบผมพิมพ์ว่าพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับย้ำนะครับพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับโอเคนะครับสวัสดีก็ bye bye ครับ เย้